สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับ Pony Slot นะเพื่อนๆนะวันนี้นะคะ Pony อยู่ที่หน้าเกม Jurassic Kingdom นะเพื่อนๆนะใครที่สนใจอยากจะลองเล่นดูนะคะ ก็มาลองเล่นดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ Pony ด้วยก็แล้วกันนะเพื่อนๆนะ ก็ได้หรือเสียไม่ซีเรียสขอแค่มารีวิวให้ดูเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด นะคะควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็อย่าลืมนะเพื่อนนะใครที่สนใจจะลองเล่นดูมาลองเล่นดูได้เลยลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อนๆอ่ะโอเค วันนี้จะมารีวิวเกมเกม จูราสสิค ให้ดูนะ เกมไดโนเสาร์นะเพื่อนนะ มา ก็อยู่ที่หน้าเกมนานพอสมควรเพื่อนกดเข้าไปในเกมเลยนะ วันนี้ทุนมา หนึ่งพัน บาทเพื่อนเอ้ย ขอเล่น bet ยี่สิบหน่อย ปรับเทอร์โบเล่น auto ไปสักสิบ auto สิบครั้งนะ มาดูดิว่าข้างนอกมันจะแจกไหม เออ ยังเงียบอยู่ โอ้โหสิบมา โอ้โหเพื่อน โอ้โห ยังไง อือหือ เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ อุ้ย คิวมาสวย เออ ร้อยแปดบาทเพื่อนเอ้ย อุ้ยตรงนี้ สี่สิบแปด เอาดิ เอาดิ โอ้โห สองร้อยสิบหกบาทนะ ได้มายี่สิบบาท โอเค ขอ bet แปดบาทแล้วกัน มา ซื้อ spin หกร้อย scatter สี่ตัว มาดูดิ จะได้กำไรหรือขาดทุนเพื่อนๆเอ้ย โอ้โห ยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่ โอ้โห spin เพิ่ม มา ถึงจะไม่แจกแต่ scatter เอ่อ แต่ตัวคูณก็ยังไหลนะเพื่อนนะ โอ้โห เจ็ดสิบหกบาท โอ้ย ได้มาแปดสิบบาทนะ ได้ spin เพิ่มอีก มา จัดมา โอ้โห spin เพิ่มอีกแล้ว จัดไป ถือยังว่ายังดีอยู่นะ ถือว่ายังดีอยู่นะ เออ คิวมา โอ้โห เอาเพื่อนๆ เงียบแล้ว เอาเงียบอีกแล้ว โอ้โห โคตรเงียบอ่ะ โอ้โห ถามจริงจะได้ทุนคืนไหม ไม่ได้นะเพื่อน โอ้โห spin เพิ่ม เป็น step ของมันอยู่แล้วปะ โอ้ โอ้โห spin แบบ โอ้ scatter เพิ่มแบบ เรื่อยๆอะ แต่ไม่แจกอะ อืม เฮ้ย อุ้ย โอ้โห โอ้ my god big win เฉยเลย ร้อยแปดสิบเจ็ดบาท โอ้ my god ได้ทั้งหมดนะคะ ก็ได้กำไรแค่ โอ้ไม่ได้กำไรนี่หว่า ขาดทุน ขาดทุนเยอะเลย เอาใหม่ มา อันนี้นะคะ ได้ โอ้โห หก scatter หรือเปล่า เออ น่าจะประมาณเนี้ย โอ้โห มาดิ ดอกนี้มันต้องได้ปะ เรามาเอากำไรนะ ไม่ได้มาเอาเกลือ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะ สนใจจะลองเล่นดูลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อนๆ โอ้โห แจกหน่อยก็ดีเนาะ เกลือก็ไม่ไหวปะ โอ้โห สวย ได้นุกมา โอ้โห คูณเจ็ดแล้วเพื่อน โอ้โห ยังเงียบอยู่ อะไรกันครับเนี่ย อื้อหือ สวย เจ็ดสิบหกบาท สปินเพิ่ม อือหือ โอ้โห ได้คิวมา ขอนุก โอ้ my god คือแจกยากแท้ บัตรไปเบิ่งคนอื่นเขารีวิว โอ้โห แต่โคตรง่ายอะ เอาตรงๆเด้อ เอาดิเพื่อน เอาดิ my god แจกซ้ำนี่ก็บ่ไหวเด้อ เพื่อนๆ เอาใจช่วยด้วย โอ้โห เคมาสวย ร้อยสามสิบสี่บาท อื้อหือ ยังขาดทุนอยู่ เหลืออีกสองสปินสุดท้ายเพื่อนๆ มาดูดิจะได้กำไรหรือได้เกลือ โอ้โห โอ้ my god คูณสิบห้าแล้วนะ ถือว่าคูณเยอะอยู่นะ โอ้โห มันยังแบบ อื้อหือ สวย ร้อยสิบมา เออ ขอ เอ โอ้โห บิ๊กวินไป ร้อยหกสิบเก้าบาท เหลืออีกหนึ่งสปินสุดท้ายนะคะ มา คูณสิบเจ็ด โอ้โห ขออีกรอบนึง รอบนี้ไม่ได้ก็พอนะเพื่อนนะ โอ้โห มือไม่ขึ้นจริงๆ มา ได้อีกหกสปินเหมือนเดิม มาดูดิว่าจะแจกหรือไม่แจกเนี่ย โอ้โห ยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่นะ เออ โอ้โห เจิมเก้าบาทก่อน ยังเงียบอีกนะเพื่อนๆนะ โอ้โห ได้ตัวเจมา สวย โอ้โห คือใจลายใจดำแท้ โอ้โห เพื่อน เสียดายวะ อุตส่าห์จะเป็นกรอบทองอยู่แล้ว โอ้โห เอาใจช่วยด้วยนะเพื่อนๆนะ โอ้โห เพื่อน เออ สามสิบแปดบาท สวย แปดสิบหกบาท ขอเคมา โอ้โห ไม่เคก็นกนี่แหละ กูอยากได้ที่สุด ทูนคืนก็ยังดีมา คูณสิบแล้วนะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เอาดี โอ้โห ได้แต่ตัวแบบสัญ สัญลักษณ์ไม่ได้เลยอะ อักษรมาอย่างเดียวอะ อื้อหือ อย่างขำ โอ้โห เอาดิ เอางานเอาการจริงๆว่ะ สิบเจ็ดสปินนะคะ แจก สามร้อยสองบาทนั้นเพื่อนนะ โอ้โห เย็ดแม่ มา เบ็ดสี่สิบนะ มันจะแจกไหม โอ้โห เบ็ดสี่สิบนะเพื่อนนะ แจกสี่บาทก็มี ตายแล้ว เอา โอ้โห เอาดิ โอเคเพื่อนก็ขอตัวลาไปก่อนวันนี้นะคะ โพนี่ก็ได้เกลือกลับมากินอีกแล้วเพื่อนเอ้ย จะเป็นโรค ไตตับไตพังหมดแล้วอะ เอาตรงๆนะ ก็ไม่อยากจะลองเปลี่ยนค่ายเกมให้เพื่อนได้เล่นดูนะ อ่ะ ก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะ เดี๋ยวดูวันพรุ่งนี้นะคะ ว่าจะรีวิวเกมไหนก็อย่าลืมนะเพื่อนนะ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกันนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย